MadamPam ค่ะหนูเกิดมาชาติพันธุ์เป็นหมวย สวยไหม เอ็กไหม ไม่เลยค่ะ แต่โชคดีที่มีผัว MadamPam เองก็เช่นกันค่ะ หมวยเอ็กเซ็กแตกแล้วก็มีผัวแต่ที่สำคัญค่ะ ในใจนี่อยากจะสวย อยากจะเป๊ะ อยากจะปัง อยากจะตาคมเหมือนสาวแขกนะเป็นฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างนี้ MadamPam คะมีวิธีช่วยอย่างไรบ้างคะน้องคะดูหน้า เป๊ะปะเป๊ะเวอร์ต้องดูคลิปนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากหน้าสวยคมอารมณ์ปิ๊งว้าวขนาดนี้เนี่ยต้องมาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้MadamPam แต่งหน้าอย่างไรให้สวยคมเป็นสาวแขกได้ขนาดนี้นะคะ เพราะอะไรคะเพราะMadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ดูเงาเดิมสิพังพินาศเป๊ะปังไหมฮึมแต่โชคดีที่มีผัวนะคะ คนที่มีผัวคือคนที่สวยมากค่ะ สวยที่สุดค่ะดังนั้นนะคะ อย่าได้ท้อใจจงหาผัวต่อไป แล้วอย่าหยุดดูMadamPam ไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้MadamPam จะสวยคมเป๊ะเวอร์อย่างนี้ได้อย่างไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะไป เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลายคนก็จะถามว่าMadamPam ขาอยากหน้าเรียวอยากตาโตทำไงดีคะ เราจะแต่งหน้า makeup เปลี่ยน makeover กันดูหน้าซิมซิมโปโปอย่างนี้ไว้นะคะ และเรามาดูกันว่าอายไลเนอร์กันน้ำกันเหงื่อ กันฝนแต่ไม่กันโควิด เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันกับ G Cell ทนทานยิ่งกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทาตาอย่างไรให้ดูตาโตกันนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มาติดสติกเกอร์กันหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทที่MadamPam อะไรคะMadamPam ขายค่ะMadamPam คะซื้อจากไหนคะดูดีน่าใช้จังเลยซื้อที่กูเนี่ยแหละค่ะถามยี่ห้ออะไรคะยี่ห้อที่กูซื้อมาขายเนี่ยแหละค่ะเอาเป็นว่าอยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้ออย่าลุงลังเยอะนะคะรำคาญค่ะ ช่วงนี้นี่แบบว่าMadamPam ผีเข้าผีออกอยู่นะคะ อยากจะลงทะเบียน ห้าพัน แต่ไม่ได้ครอบคลุมถึงMadamPam เลยไม่ได้นะคะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยไม่เป็นไรค่ะอยู่บ้านแล้วก็ดูMadamPam กันไปนะคะ ช่วงนี้เนี่ยใครได้ ห้าพัน แล้วก็ไปซื้อข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้ง หรือว่าข้าวคลุกกะปิ หรือว่าอาจจะเป็นข้าวแดงแกงร้อนก็ได้นะคะ อาจจะแล้วแต่ค่ะอยากจะกินอะไรกินเลยค่ะ กินแบบที่ชอบที่ชอบก่อนที่จะไม่มีปัญญาได้กินนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะหวาดเสียวกันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดี ๆ ด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงMadamPam ด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะ เราก็ทาครีมบำรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาใช้รองพื้นซึ่งมีความใกล้จะหมดแล้ว เราจะได้ทิ้งสักทีหนึ่งนะคะ วิธีที่ดีที่สุดของเราก็คือว่าเราอาจจะหาพู่กันอันเล็กๆแควกนะคะ แควกหรือควักหรืออะไรก็ได้นะคะอ่าดูปาดไปอย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้อีกสักหนึ่งทีนะคะอ่า ทาไปทามาเข้าปากเลยนะคะ จะได้ทิ้งไงช่วงนี้ต้องประหยัดค่ะ เพราะว่าอะไรคะไม่ได้ตังค์ห้าพันทำใจไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ใครหลายคนที่บอกว่าMadamPam คะพี่พลาดค่ะไม่เข้าเกณฑ์ค่ะ ไม่สามารถค่ะไม่ได้ลงทะเบียนค่ะ เรื่องของเรื่องคืออะไรคะไม่ได้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่ะ เลยลงทะเบียนไม่ได้นะคะ ก็ทำใจแล้วก็มาดูMadamPam กันดีกว่านะคะเอาดูอ่าทาไปค่ะควักไปนะคะอ่าทาไปค่ะ นี่หลายคนไม่เคยรู้นะบางคนทิ้งไปแล้วนะบางคนถ้าเกิดว่าเป็นหลอดๆเนี่ยคุณสามารถนะคะตัดตูดหลอดแล้วสามารถเอามาทาบนหน้าได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะเอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะคะเอาแควกต่อไปค่ะเดี๋ยวแควกเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทากันต่อนะคะอืมขอแควกก่อนค่ะ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็แควกกันเรียบร้อยแล้วเรามาใช้พับอาจารย์ฟู่ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทแต่เราจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยคือแบบว่าได้ลองแล้วคือมันเลิศจริงๆนะเราอยากจะมาลองใช้ให้ทุกคนดูกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวเราจะมาลองทามือแล้วพอใส่ปุ๊บเดี๋ยวจุ่มน้ำดูซิมันทนน้ำกันน้ำได้อย่างไรนะคะเพราะว่าหลายคนก็มักจะมีปัญหาบอกว่าขีดอายไลเนอร์ตอนเช้าสวยมากเลยค่ะพอตอนบ่ายแล้วเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะไม่รอดค่ะ MadamPam ขาหนูจะทำอย่างไรดีคะหนูควรใช้อะไรดีคะเราก็เอามา tester มาลองไว้ให้หลายๆแบบเพื่อที่ว่าอะไรคะหลายคนก็จะได้แบบว่าเฮ้ยมีตัวเลือกเยอะขึ้นแต่เราขอแนะนำตัวนี้ค่ะหาซื้อกันได้ที่ไหนบอกไว้เลยค่ะซื้อที่ไหนคะอ๋อซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะที่เพจคำว่า G Shell ค่ะ G Cell นะคะ G Cell ค่ะพิมพ์คำว่า G I S E L G Cell นะคะไปสั่งซื้อออนไลน์กันได้นะคะแล้วก็เราจะบอกว่ามันขายอยู่ที่ร้าน EVE AND BOY ด้วยนะเราไปลองกันมาแล้วเนี่ยหลายๆคลิปเนี่ยหลายคนดูแล้วใช่ไหมคะว่า MadamPam ใช้เนี่ยมันเป็นอย่างไรมันดีอย่างไรทำไม MadamPam เอามาใช้จังเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยเราก็มาใช้กันแล้วสองสามคลิปแล้วก็ถ้าใครอยากไปจะได้ก็ไปตามหากันดูนะคะร้าน EVE AND BOY ก็มีค่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้ยังเปิดอยู่หรือเปล่านะเราก็ไม่แน่ใจนะคะอ่ะดูอ่ะเดี๋ยวเราลากไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาฉีดเอามาพ่นเอามาจุ่มกันดูนะคะว่ามันจะทนหรือเปล่านะคะ อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้คอนซีลเลอร์ที่บางนิดหนึ่งอันนี้เนี่ยเราจะไปซื้อมานะคะเป็นสีที่ค่อนข้างสว่างนิดนึงอ่าช่วงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าพออากาศร้อนเนี่ยเครื่องสำอางมันก็ไม่ค่อยเกาะพอไม่ค่อยเกาะเราจะทำอย่างไรให้มันมีวิธีที่มันเลิศๆบ้างคะ MadamPam ขาอ่ะวันนี้เราจะมาใช้คอนซีลเลอร์กันอย่างนี้นะสำหรับใครที่ชอบแบบแน่นๆเหมือน MadamPam เนี่ยคุณก็สามารถทาคอนซีลเลอร์อย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอเสร็จปุ๊บระหว่างวันเนี่ยจะดูฉ่ำดูเนียนในระหว่างวันได้อย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะอ่ะเราแตะๆไปก่อนนะคะด้วยพับกดจานฟูค่ะกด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 ไปอย่างนี้นะคะแล้วเราจะบอกว่าอายไลเนอร์ตัวนี้เนี่ยมันกันน้ำกันแดดกันฝนกันลมกันผัวด่าทำไมกันผัวด่าคะ MadamPam อ๋อพอดีว่ามันถูกค่ะผู้ชายไม่สังเกตนะคะบางทีเนี่ยไป TESCO LOTUS แล้วก็ซื้อค่ะจับตะกร้ามาค่ะเอาเวียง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 ใส่ค่ะแล้วก็ไล่ผัวไปกดตังค์พอไล่ผัวกดตังค์คิดตังค์รวมปุ๊บผัวไม่ดูบิลค่ะอันนี้คือเทคนิคหลักของผู้ชายนะคะอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามาใช้คอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อครีมหลายคนก็บอกว่าแบบเนื้อครีมหรือแบบฝุ่นมันจะดีกว่าจริงๆเนี่ยมันได้ทั้งสองแบบแต่ถ้าเอาความทนเนี่ยเราก็ใช้แบบครีมดีกว่านะคะแล้วก็พับเนี่ยเกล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 ี่ยกดกดไปนะคะ trick คือการกดนะคะให้สีแบบว่าอยู่ที่ที่เราต้องการนะคะให้อยู่ที่สีที่ชอบที่ชอบนะคะอ่ะดูอย่างงี้แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราจะ contour ยังไงให้มันดูแน่นๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอืม อ่ะและหลังจากนั้นนะคะ เรามาใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทที่MadamPamขายนะคะ แปรงขนอะไรคะMadamPamขาขนหมอยช้างแมมมอสค่ะ หรือขนช้างแมมมอสนั่นเอง เอาล่ะ เราจะบอกว่าถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้ แล้วอยากจะ contour ให้แบบว่าติดอยู่ทนๆเนี่ย เราลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้ shading ค่ะกับแปรงนะคะ เราแนะนำนะคะว่าให้ใช้แปรงขนสัตว์แท้เท่านั้นนะคะ ปัดไปก่อนค่ะ ปัดไปเบาๆ แล้วหลังจากนั้นแล้วค่อยลงแป้ง เพราะว่าอะไรการปัดแบบนี้เนี่ยทำให้สีมันชัด แล้วก็อยู่ทนมากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีเนี่ยพอลงแป้งไปเนี่ยอายแชโดว์หรือ blush on หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ค่อยติดนะคะ คุณผู้ชมค่ะแปรงเท่าไหร่คะMadamPam หกชิ้นเก้าร้อยบาทค่ะ <laughs> และจีเซลเท่าไหร่คะ เราจะบอกไว้เลยค่ะ ราคาเบาๆก็หาซื้อได้ง่ายแค่นี้ก็สวยได้นะคะอ่ะแต้มดั้งไปนิดนึง หลายคนก็บอกว่าMadamPamคะใส่แมสช่วงนี้เนี่ยหนูแรงเงาดั้งตั้งครึ่งชั่วโมงค่ะ ถามว่าพอไปถึงปุ๊บดั้งหายค่ะ หนูลงอย่างนี้เลยลูกหนูลงอย่างนี้ค่ะ แล้วลงแป้งฝุ่นทับนะคะ เดี๋ยวดั้งหนูจะเลือนค่ะ ดั้งมูลค่าหนึ่งชั่วโมงของเราจะหายไปนะคะ ไม่ work ค่ะ ดังนั้นสู้ค่ะ เราต้องสู้ต่อไปนะคะ ถึงโควิดมาดั้งเราก็จะหายไม่ได้ค่ะ เราต้องสู้ค่ะอ่ะแต้มไปค่ะ แต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ เพราะอะไรคะ ร้อนค่ะช่วงนี้นะคะ บางทีเนี่ยเป็นสังขยาเลยนะคะ ร้อนเนี่ยอ่ะแต้มไปค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นทำไงต่อคะMadamPamนี่ใช้พู่กันนะคะ กับแป้งแข็งค่ะอ่ะดูอย่างนี้ แป้งแข็งที่มีความขาวกว่าหน้าเราหนึ่งเบอร์ถึงสองเบอร์นะคะเอาแต้มไปที่ใต้ตาค่ะอ่ะแต้มไปเลยค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นค่อยใช้แป้งฝุ่นกดๆทับไปอีกทีหนึ่งนี่คือการลงไฮไลท์นะคะอ่ะMadamPamขาแล้วถ้าเกิดว่าหน้าหนูดำมากๆล่ะคะหนูควรใช้อะไรคะเราจะบอกไว้เลยค่ะ ใช้แป้งที่แบบว่าสีแบบว่าเป็นเนื้อเนื้อนิดนึงถ้าเกิดว่าหน้าดำนะคะ ถ้าเกิดว่าลงอะไรที่มันขาวๆเกินไปเลยมันจะเทานะคะ มันจะดูเหมือนกับว่าน้องตายไปแล้ว ดังนั้นค่ะ ควรใช้วิจารณญาณในการแต่งหน้านิดนึงนะคะ แต่งหน้าอย่างไรไม่ให้เหมือนคนที่ตายไปแล้ว แล้วก็หน้าเขียวปัดนะคะแถวบ้านแพมก็เรียกเขียวปัดปัดค่ะ เขียวปัดปัดคืออะไรคะ เขียวมาก เขียวที่สุด เขียวมันยอดมะม่วงเล็ดล่อนะคะ ออกม่วงม่วงเทาๆนะคะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้แป้งฝุ่นค่ะ ทาไปให้ทั่วใบหน้า เพื่อลดความเหนียว ความสังคังความเปลือกกลางของใบหน้านะคะเอาพับเราเปลี่ยนนิดนึงนะฮะกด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 ไปค่ะ เราใช้พับแป้งฝุ่นนะคะอ่ะกดไปค่ะ แล้วเราที่ทาไปเมื่อตะกี้เนี่ยมันก็จะเนียนกลมกลืนด้วยนะคะ ที่สำคัญอ่ะทาไปค่ะ เห็นไหมเห็นไหมดูเนียนแล้วก็กลมกลืนมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่อง contour นะคะ มีปัญหานะคะ แต่ถ้าไม่มีปัญหาไม่ต้องมาดูMadamPamก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนจะถามว่าทำไมช่วงนี้ผัวMadamPamไม่เห็นออกมาเลยคะเราก็จะบอกว่าผัวก็จะเล่นฟิตเนสนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ว่างค่ะ กลับมาบ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมี one pack ตอนนี้มี six pack แล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยMadamPamก็เลยแบบว่าเฮ้ยห่วงผัวไม่ค่อยเอามาออกนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็ถามหาคุณวิทย์เหลือเกินนะคะ แต่ที่สำคัญถ้าใครอยากใช้อายไลเนอร์ที่มันกันน้ำดูนี่อายไลเนอร์ดำขลับดำยิ่งกว่าขาหนีบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาฉีดน้ำค่ะอ่ะอ่ะดูน้ำหยดน้ำย้อยแล้วจ้ะแล้วเราจะมาดูกันว่าออกไหม ลดค่ะ ดูถูแล้วออกไหมไม่ออกมือไม่ดำด้วยสีติดทนติดนานค่ะ ดังนั้น panda eye จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน โอ้โห เฮ้ยคือมันเลิศว่าราคาเบาๆแต่ว่าเฮ้ยทนชิบหายเขาบอกว่า made in เกาหลีด้วยนะคะ คือเลิศ อ่ะเรามาดูวิธีเขียนคิ้วเขียนตาให้คมกันด้วยอายไลเนอร์ Giselle Real Magic Eyeliner กันดีกว่านะคะอ่ะหลายคนก็บอกว่าทำยังไงให้ดูตาโตคะ MadamPam เดี๋ยวเรามาเขียนอายไลเนอร์กันนิดนึงในบริเวณใต้ตาเลยเริ่มจากการเขียนให้ดูแบบว่าตาโตก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้อายแชโดว์ฝุ่นทับไปนะคะอ่ะดูซึ่งเรารับประกันได้เลยว่ามันไม่เลอะเทอะนะคะเขียนให้ห้อยกับตาจริงค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าดูยังไงอะคะ MadamPam สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะบอกว่าหลายคนอาจจะมองข้ามความเป็นว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะคะเราก็จะมาใช้แบบว่าห้อยมาเล็กน้อยถึงปานกลางให้อยู่ใต้ขนตานะคะหลายคนก็บอกว่าห้อยมากห้อยน้อยห้อยยังไงดีคะห้อยโหนไปเลยลูก <laughs> นะคะอาแต้มไปนะคะหนึ่งเส้นคมๆค่ะแล้วพอหลังจากนั้นค่ะตาบนก็เช่นเดียวกันค่ะเขียน inliner ไปด้วยนะคะไอตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาเขียน inliner ได้เลยนะเพราะว่าเนื้อเนี่ยเนียนดีแล้วก็ปังมากแล้วก็เส้นคมมากนะคะซึ่งปกติเนี่ยเราไม่ชอบหัวโฟมอย่างนี้นะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นหัวโฟมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเขียนติดง่ายมันเลิศอ่ะดูเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะบางคนเนี่ยทาแป้งหนามากนะคะมันจะไปตันแต่อันนี้เนี่ยเราเลิศตรงที่ว่ามันไม่ตันนะคะแต่ตอนนี้ของหนูตันหมดแล้วค่ะ MadamPam อายไลเนอร์เหรอคะเปล่าค่ะ <laughs> ทำใจนิดนึงลูกอ่ะดูอย่างนี้นะคะแล้วพอหลังจากนั้นค่ะเรามาเขียนคิ้วด้วยให้เส้นล่างคมๆนะคะแล้วก็เฉียงออกมาสี่สิบห้าองศาค่ะนี่อย่างนี้เออคือปังนะลดอยู่นะ อ่าเขียนคิ้วล่างให้คมค่ะคิ้วบนไม่ต้องคมมากนี่อย่างนี้เฮ้ยลดนี่ดูอืมแล้วเดี๋ยวเรามาสอนทาตาให้คมกลมโตแล้วก็คิ้วเป๊ะปังนะคะเขียนร่างไว้ก่อนค่ะมาดามคะหนูไม่ชอบทาตากับลิปสติกเลยอะค่ะสีมันแดงเกินไปอะค่ะอ่ะงั้นมึงเลือกสีลิปสติกก็ไม่ชอบใช่ไหมก็ใช้ base ทาตาเป็นสีทองสีทองหรืออะไรก็ได้หรือจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะที่เป็นสีขาวเนี่ยทาไปที่เปลือกตาอย่างนี้เอออย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วเอาพู่กันทาลิปสติกเนี่ยเกลี่ยนะคะหรือว่าจะใช้นิ้วก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะเอาแบบที่ชอบที่ชอบเลยค่ะอันนี้คือ trick ที่ทำให้คุณเนี่ยอายแชโดว์ติดทนติดนานแล้วก็สีไม่เพี้ยนนะคะเพราะว่าอะไรคะอ๋อที่เพี้ยนกว่าตาหรือว่าสีที่เพี้ยนกว่าก็คือสมองเราเองนะคะ <laughs> ดังนั้นก็ทำไปค่ะหลายคนถามว่าแม่สงกรานต์นี้กลับบ้านไหมอย่าหวังว่าเจอ MadamPam ที่ชัยยาค่ะกูไม่กลับค่ะกักตัวค่ะเป็นคนดีเหรอเปล่าเฝ้าผัว <laughs> ไม่มีผัวกลับไม่ได้แล้วก็แบบว่าทุกคนก็เป็นห่วงเราบอก MadamPam ระวังด้วยนะคะระวังอะไรคะระวังโดนตบแย่งผัวค่ะถ้ากลับสุราษฎร์ <laughs> นะคะใจร้ายว่าใครจะกล้าตบกูกูตบกลับนะ <laughs> อ่าและสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทาตานวลนัวโทนแบบว่า หัวตาชมพูดีไหมชมพู soft ๆเบาๆอ่ะเราเริ่มจากใช้พู่กันทมอยช้างแมมมอสนะคะ กับนี่สีน้ำตาลแดงๆเนี่ยทาทับไปเลยค่ะเต้มๆไปนะคะ หลายคนบอกว่าทาแล้วมันชอบเลอะใต้ตานะคะ แนะนำว่าให้ใช้พู่กันเนี่ยกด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 ไปอย่างนี้นะคะ สีจะได้ไม่ร่วงเลอะเทอะใต้ตานะคะ และใครที่มีปัญหาบอกว่าตาเลอะเทอะเนี่ยเอาแป้งฝุ่นเนี่ยสามารถแตะแตะแตะอยู่ที่ใต้ตาได้นะคะ แล้วค่อยปัดออกนะคะ ถามว่าMadamPamคะตาทำไมคะ มันจะได้ไม่ฝังไม่เลอะเทอะอะไรอย่างนี้อ่าทาไปค่ะ หลายคนก็จะมีปัญหาการงัดบล็อกว่างัดยังไงดีกูทาให้เต็มเลยค่ะ ทาเต็มอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยปาดไปอีกทีหนึ่งแล้วค่อยใช้สีชมพูเนี่ยทาตานะคะ มันจะได้แบบว่าฉ่ำๆนิดนึง ดูแพง glow glow ดูแพงไม่งัดเป็นเบ้าเยอะเกินไปอะค่ะMadamPamขาอ่าดูปาดไปอย่างนี้นะคะ เทคนิคความแพงคือฟุ้งค่ะ เราขอตาคมแบบสาวแขกนะจ๊ะอ่ะใต้ตาล่างด้วยค่ะ แต่เราบอกไว้เลยนะว่าอายแชโดว์ของ เอ้ยอายไลเนอร์ของ Giselle เนี่ยมันทาแล้วมันดูเนียนไปหมดเลยอะดูสิ ปกติเนี่ยมันจะเป็นเส้นเงาๆนะคะ แต่ของ Giselle เนี่ยไม่เงามากแล้วก็ที่สำคัญค่ะ สีดำขลับดำยิ่งกว่าขาหนีบMadamPamอีกค่ะ MadamPam คะเนี่ยวันก่อนเนี่ยหนูจะไปซื้อ shading ที่เป็นสีเดียวขาหนีบค่ะ พอหนูไปถึงที่ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโดนจับนะคะ ห้ามค่ะ ห้ามถลกขาหนีบออกมาโชว์ค่ะเพราะถ้าเข้าข่ายอนาจารค่ะ ดังนั้นเนี่ยหนูนะคะ เข้าห้องน้ำแล้วถ่ายขาหนีบไว้แล้วก็ให้พนักงานดูก็ได้ค่ะ พี่คะเอาสีนี้ค่ะ shading <laughs> นะคะ จะได้ไม่โดนจับในข้อหาอนาจารค่ะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะ เรามาใช้สีที่เข้มกว่าอีกเฉดหนึ่งนะคะ งัดเบ้าตาไปค่ะ ดูนะคะ กระดูกมันอยู่ตรงไหนหนูทับไปตรงนั้นเลยค่ะลูกอ่ะพับไปแล้วก็ขยี้ค่ะ ขยี้เลยค่ะ ขยี้วนไปค่ะ ขยี้จนกว่าจะเนียนนะคะ ถ้าไม่เนียนอย่าหยุดค่ะอ่ะแน่ทาไปอย่างนี้ค่ะ ตาก็จะดูโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งหลายคนบางทีเนี่ยงัดเบ้างัดบล็อกเนี่ยมันก็เส้นคมๆเนี่ยได้แต่มันจะดูเป็นนางโชว์นะคะ เราก็จะใช้แบบว่าให้มัน soft ๆเนียนๆนิดนึงอ่าแล้วแม่ไงคลิปที่แล้วถามไปบอกแม่ฟังอยู่แม่บอกว่า แล้วไม่กลับจริงๆเหรอลูกถ้าไม่กลับบ้านเนี่ยแม่ไปหาไหมแม่ไม่ต้องมาค่ะ ขึ้นรถไฟก็ไม่ได้ ขึ้นเครื่องก็ไม่ดีนะคะ ดังนั้นแม่อย่ามาเลยค่ะ แม่นั่งเล่นไพ่อยู่บ้านไปเนี่ยราคาดีกว่า แม่ถามว่าอ้าวทำไมอยากให้แม่เล่นไพ่ล่ะอ๋อเปล่าค่ะ พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยเขาติดโควิดกันเขาแบบว่าหยุดอยู่บ้านไม่ออกไปไหน ดังนั้นบอกแม่ไปให้ดูเป็นเด็กดีเท่านั้นแหละ แต่ถามว่าแม่เล่นไหมไม่ได้เล่นเพราะทุกคนกักตัวกันหมดนะคะ นั่งนับเลขต่อไปค่ะแม่ขาอ่าแล้วหลังจากนั้นค่ะเรามาใช้สีดำอ่าที่อยู่ในเซตเนี่ยสีเนื้อ matte เนี่ยจิกไปบริเวณหางตาค่ะ แล้วก็งัดให้พุ่งนิดนึงอ่าดูเห็นปะเน่เน่การใช้สีเนื้อ matte เนี่ยมันทำให้ดูตาโตจริงๆจังๆนะคะอ่าดูนี่เห็นปะแล้วถามว่ามันจะเลอะเทอะไหมไม่เลอะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ มีอายไลเนอร์ G-Shell ช่วยอยู่นะคะ G-Cell ค่ะ อ่าดูอ่าเปลี่ยนเป็นอันเล็กแล้วนะคะอ่าแล้วก็งัดขึ้นไปค่ะ อ่า เห็นปะ เฮ้ยเลิศอะ เอออย่างงี้งัดขึ้นไปเป็นเบ้าค่ะนี่เห็นปะนี่ก็คือการงัดเบ้าแบบฟุ้งๆนะคะอ่ะใช้สีอันนี้เนี่ย blend ต่อไปเพื่อที่ว่าให้มันดูเนียนให้ดูตาลึกๆขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะนี่ใครที่บอกว่าอี MadamPam คะมึงแต่งหน้าเข้มมากเลยค่ะโป๊ะมากเลยค่ะก็ไม่ต้องดูนะคะแวะมาด่ากูได้ทุกคลิปนี่เก่งจริงๆเลยนะคะต้องขึ้นเป็นแท็กแฟนตัวยงแล้วนะคะอ่ะแต้มไปค่ะแล้วก็ขยี้ไปนะคะและที่สำคัญค่ะคุณขาใครที่บอกว่า MadamPam คะแต่งหน้าบางๆไม่ได้เหรอคะไม่ค่ะเราจะขอแบบว่าเฮ้ยสวยโดยไม่ต้องแต่งแอปก็ได้แล้วก็น้องขาที่ด่ากูเยอะขนาดนี้เนี่ยมึงอะใช้แอปกี่แอปนะคะรูปประจำตัวนั้นนะคะสรุปมึงใช้แอปเยอะกว่ากูแต่งหน้าอีกนะคะ <laughs> ดังนั้นหยุดค่ะ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราใช้ลิปสติกค่ะโทนสีชมพูกลีบบัวอมผู้ชายนะคะสี Limited Edition by MadamPam ทาไปที่เปลือกตาค่ะซัดโค้งอยากได้ตาลึกประมาณไหนจัดไปเลยค่ะอ่ะทาไปค่ะอ่ะปาดไปอย่างนี้นะคะและที่สำคัญขยายสูงมากนะคะเดี๋ยวบางทีเนี่ยเขาคิดว่าหน้าน้องเนี่ยตกใจตลอดเวลานะคะ อย่างนี้นะคะไม่เอาค่ะถ้าบางทีเนี่ยทาตาเนี่ยสะดุ้งตลอดมันก็ไม่ work นะคะเอาทาไปให้มันเหนียวๆอย่างนี้นะคะและหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาใช้อายแชโดว์ที่เป็นสีชมพูนะคะเรามีอยู่ตัวหนึ่งของนาเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันจะเป็นแบบว่าสีชมพูแล้วมีกากเพชรด้วยสีอะไรว่าแองเจลิก้ามั้งอ่ะเจอแล้วสีแองเจลิก้าเนี่ยทาไปที่เปลือกตานะคะจะได้แบบว่ามีความเป็นสีชมพูเงาเงาวาวๆนิดนึงอ่ะเราใช้อายแชโดว์ทาไปค่ะกดๆนะคะ trick คือการกดค่ะทำให้สีชัดสีทนสีแน่นนะคะดู อ่ะเลิศปะเลิศหวานอยู่แม่เอออย่างนี้นะคะอ่าอย่างนี้ค่ะฟาดไปเลยค่ะสีมันจะเข้มไปไหมคะ MadamPam หรืออ่อนไปไหมคะมีวิธีทำให้ชัดกว่านี้ไหมคะถ้าชัดกว่านี้น้องคะก็เอาแม่สีลงเลยค่ะหรือว่าเลือกสีอายแชโดว์ที่แบบว่าฉ่ำๆกว่านี้นะคะดูค่ะปังไหมแล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยเราใช้อายไลเนอร์กรีดตาจะได้คมจะได้ชัดจะได้เป๊ะจะได้ปังนะคะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้อายไลเนอร์ glitter นะคะเขียนลากไปหนึ่งเส้นเลยค่ะตรงชั้นพับตาดูซิจะรอดหรือเปล่านะคะลากไปหนึ่งเส้นค่ะให้ดูเป็นชั้นพับตานะคะใช้สมาธินิดนึง เออได้อยู่เห็นปะตาเราก็จะดูเป็นเบ้าลึกขึ้นนะคะ อ่าเห็นไหมเอออย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิเอออ่ะที่หัวตาด้วยค่ะลากเป็นเส้นค่ะวันนี้เราขอเป็นเส้นๆนะคะเก๋ๆค่ะ เออฉ่ำอยู่เด้เห็นนะเห็นนะใครตาไม่ลึกนะคะตาเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ใช้ทริคอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าและหลังจากนั้นค่ะเรามาใช้ G-Cell นะคะในการเขียนอายไลเนอร์กันนะคะเราจะบอกว่าหุยตาปังมากเลยนะคะแบบว่าสวยดูผู้ดีนะคะดูแพงขึ้นมานิดนึงค่ะสิ่งสำคัญที่สุดของอายไลเนอร์คืออะไรควรที่จะเป็นสีดำคมเข้มชัดเจนนะคะอะโดนะคะถ้าอายไลเนอร์ยิ่งคมครับกริบเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตาเราเนี่ยสวยแล้วก็เสียมากยิ่งขึ้นลองดูไม่เชื่อนะคะอาดูนะคะกรีดทีเดียวเส้นคมชัดเลยจ้า อ่าถามหาซื้อที่ไหนคะ MadamPam ขาอ่ะเราจะมาบอกย้ำอีกทีหนึ่งว่าโลตัสทุกสาขา EVE AND BOY ทุกสาขาแล้วร้านอะไรอีกวะลืมเออเดี๋ยวมาบอกให้ฟังนะคะแล้วก็สั่งที่เว็บไซต์หรือแฟนเพจของ G-Cell ได้เลยนะคะอ่ะแต้มไปค่ะใต้ตาด้วยนะคะหูยตาคมชัดเป๊ะเวอร์ คือดีอ่ะดูสิสองข้างเนี่ยเห็นไหมแตกต่างไหมแตกต่างถ้าไม่แตกต่างเลยหยุดเขียนค่ะ <laughs> นะคะอ่ะแต้มคิ้วด้วยดีกว่าอาหางคิ้วขอคมๆชัดๆนะคะ อ่ะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ อ่าเห็นไหมเนี่ยอืมช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็ถามหาคุณวิทย์นะคะคุณวิทย์มามาแล้วยังคะ
จ๋า
คุณวิทย์ก็มาแล้วนะคะโชว์ตัวกันหน่อยค่ะเขาบอกว่าเนี่ย MadamPam เนี่ยตั้งแต่แบบว่าเนี่ยอยู่กับคุณวิทย์เนี่ยไม่ค่อยเอาคุณวิทย์มาอวดเลยกลัวโดนแย่งเหรอคะ
เอ้าแว่นหายลืมแว่น
อ่าถ้างั้นไปเอาแว่นมาก่อนค่ะไปค่ะยังอยู่นะคะยังไม่เลิกกับผัวค่ะอืมอ่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากได้อายไลเนอร์ G-Cell นะคะมีจำหน่ายที่ TESCO LOTUS EVE AND BOY ร้าน Multi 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 หรือ Multi เนี่ยแหละแล้วก็ร้าน Stardust ทุกสาขานะคะและก็เพจ G-Cell ค่ะไปตามหากันดูที่ผู้ชายเนี่ยหาเก่งนักแล้วหลายคนบอกว่าช่วงนี้ค่ะแม่ขาหนูไม่ค่อยมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าเลยค่ะเพราะอะไรคะกลัวโควิดค่ะแต่ถามว่าอยากได้ไหมก็ยังอยากได้ค่ะดังนั้นแม่คะทำอย่างไรที่หนูจะมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าได้โดยไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คะซึ่งหลายๆคนถามกันมาเราก็ได้ฟังปัญหาปวดแปดของแอนนาทีวีพูแอนนาทีวีพูบอกว่าแนะนำนะคะให้กักตัวอยู่หน้าห้องสิบสี่วันหลังสิบสี่วันถ้าเขาไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ให้เขาเข้าห้องมาได้นะคะดังนั้นค่ะน้องๆขาการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าเนี่ยถามว่าทำอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะกักตัวไว้หน้าห้องค่ะตามที่แอนนาบอกค่ะและที่สำคัญค่ะโควิดกลัวความร้อนค่ะดังนั้นนะคะเอาน้ำร้อนลวกหำค่ะลวกไปเลยค่ะเพื่อฆ่าเชื้อนะคะและที่สำคัญค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยเอาป่งเอาเป็ดเอาน้ำยาล้างห้องน้ำหรืออะไรก็ได้มาผสมน้ำวิกทรงวิกซออะไรอย่างนี้แล้วก็ฉีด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 ฆ่าเชื้อได้นะคะน้องคะมึงฆ่าเชื้อก่อนแล้วก็ค่อยใช้งานค่ะฉีดไปเลยค่ะเฉพาะจุดตรงนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที <laughs> ถ้าเขายังอยู่ดีก็ไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลแต่ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มคันทนไม่ไหวแล้วก็ประกอบกิจให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพาไปโรงพยาบาลในทีเดียวนะคะเพราะว่านี่คือความปลอดภัยที่เราจะต้องรักษาไว้นะคะหลายคนเนี่ยก็บอกว่ามีปัญหาเยอะแยะแล้วแต่แม่ลีน่าบอกห้าค่ะห้าจริงๆนะคะช่วงนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินค่ะโรคโควิด สิบเก้า จะได้หายไปค่ะเต้นไล่มันก็ไม่ไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ย MadamPam ขอบอกไว้เลยว่าลวกน้ำร้อนค่ะง่ายที่สุดค่ะเอาน้ำร้อนสาดไปเลยค่ะเอาให้ร้อนสุดๆนะคะร้อยองศาเลยค่ะ อ่าและหลังจากนั้นนะคะเราจะมาดัดขนตากันนิดหนึ่งนะคะอ่าดัดไปก่อนค่ะหลายคนบอกว่า MadamPam คะพอเวลาดัดขนตาค่ะแล้วทำไมอายไลเนอร์มันชอบหายล่ะคะงั้นมึงก็เขียนอายไลเนอร์ทีหลังค่ะดัดขนตาไปก่อนแล้วเขียนอายไลเนอร์ทีหลังย้ำนะคะเขียนอายไลเนอร์ทีหลังค่ะได้ค่ะไม่ผิดค่ะแต่ถามว่าของ G-Cell เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เนี่ยหลุดไหมไม่หลุดค่ะแต่เราทาอีกชั้นหนึ่งเพื่อความดำและที่สำคัญค่ะบางคนบอกว่า MadamPam คะเวลาพี่แต่งหน้าเนี่ยทาอายแชโดว์แล้วพอเสร็จปุ๊บบางทีเนี่ยกรีดอายไลเนอร์แล้วหัวมันตันทำยังไงคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทาอายแชโดว์ไม่ต้องหนามากถ้าทาหนามากหรือเป็นปื้นเนี่ยของใหม่หัวมันจะตันนะคะต้องเขย่าเขย่าหลายๆทีถึงจะออกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงค่ะอ่ะเรามาติดขนตาค่ะติดขนตาแบบฉ่ำๆสะพรึงสะพรึงสะดุ้งเวอร์นะคะไม่ดุ้งเราจะไม่หยุดค่ะอ่ะติดไปค่ะติดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ MadamPam คะหนาไปไหมคะไม่มีคำว่าหนาสำหรับ MadamPam ค่ะ MadamPam คะติดธรรมชาติได้ไหมคะได้ค่ะเรื่องของมึงเลยค่ะเอาที่สบายใจนะคะลูกอ่ะติดไปค่ะ MadamPam เนี่ยชอบความแน่นความปังนะอวัยวะอีกอย่างนึงก็คือขนตาปลอมนะคะอวัยวะมีสามสิบสองหรือคะสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบหก สามสิบเจ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่เราบอกไว้เลยค่ะขนตาคืออวัยวะค่ะ MadamPam ขาดไม่ได้ค่ะขาดขนตานี่ขาดไม่ได้เพราะอะไรพอไม่ติดแล้วเดี๋ยวผัวจำไม่ได้นะคะแต่งหน้าแต่งตาให้ฉ่ำๆนิดนึงอ่ะทากาวที่ขนตาล่างนะคะอันนี้มันจริงๆเป็นขนตาบนนะแต่เรามาติดขนตาล่างเพราะว่าอะไรคะอ๋อขนตาล่างที่เขาขายธรรมดาแล้วก็สั้นไปค่ะอ่ะเรามาติดกันเลยค่ะเราดูขนตาบนที่สั้นๆมาเอามาติดนะคะ <laughs> MadamPam คะมันแตกต่างกันไหมคะไม่ต่างกันเลยค่ะเอาแบบบางนะคะมาติดข้างล่างค่ะอ่าทากาวให้หมาดแล้วค่อยแปะนะคะบางคนเนี่ยรีบเกินนะคะเพราะว่าอะไรเพราะน้องเขาบอกว่ากลัวไฟไหม้บ้านค่ะอ่าก็งานไฟไหม้นะคะน้องเขาก็เลยแบบว่ารีบติดไปก่อนมันก็ติดติดงามๆติดติดดับดับงามงามงุมงุมนะคะขอบอกไว้เลยว่าควรจะติดให้ฉ่ำไปเลยนะคะอ่ะดูเป๊ะปังไหมอายไลเนอร์สำคัญมากนะคะยิ่งดำเท่าไหร่ตาคุณยิ่งคมเท่านั้นใครที่ชอบความคมหรือความดำนี่เลยค่ะ G-Cell ชนะเลิศค่ะ MadamPam คะเซเว่นมีไหมคะไม่มีค่ะไม่ต้องเดินไปหานะคะไม่ต้องสารเนเดินไปหาค่ะไม่มีค่ะ <laughs> ถ้าเกิดแล้วอยากซื้อออนไลน์ซื้อที่ไหนคะไปที่หน้าเพจของ G-Cell เลยค่ะเอาละค่ะเราก็ทำกันไปหลายลุคหลายแบบหลายสไตล์มากเลยนะคะแต่ว่าโทนอินเดียสาวแขกอะไรอย่างนี้เนี่ยที่เป็นแบบว่าโทนชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่เคยทำนะคะเราใช้สีชมพูไฟไหม้ของนาค่ะอ่ะแต้มไปค่ะแต้มไปค่ะแต้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะแต้มไปค่ะอ่านี่นี่อ่าดูนะคะสดใส bright สุดๆค่ะและที่สำคัญค่ะเราใช้สีชมพูแบบว่าอ่อนๆนิดหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะสีอะไรวะชื่อแองเจลิก้านะคะปัดปัดไปค่ะปัดไปก่อนค่ะอีกทีหนึ่งนะคะเห็นไหมหน้าอมชมพูแล้วค่ะอ่าดู อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยช็อปอะไรของนานะคะ แอลไม่อยู่แล้วนะคะ แอลย้ายไปอยู่ Dolce and Gabbana แล้วนะคะ หลายคนก็จะรู้จักแอลในฐานะของพรีเซนเตอร์ <laughs> ที่อยู่ที่เคาน์เตอร์นาตอนนี้แอลลาออกไปแล้วค่ะ ก็ไปอยู่ Dolce and Gabbana ก็เลยไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งนาเท่าไหร่นะคะนานๆจะแวะไปสักทีหนึ่งไม่ต้องถามนะคะทำไมไม่อัปเดตใหม่เลย <laughs> ไม่มีปัญญาซื้อค่ะ <laughs> เอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้สีชมพู ชมพูม่วงๆนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยเราใช้เอ่อมาหลายคลิปแล้วนะสีของปลากัดของสีจันทร์อ่ะทาไปค่ะชมพูม่วงๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สีชมพูเนี่ยตัดเข้าไปข้างในชมพูอ่อนนะคะทาอิ่มๆนิดนึงเราชอบใช้ลิปแบบว่าอย่างนี้นะเพราะว่ามันฉ่ำดีนะคะสีหนาได้ใจใครที่ขอบดำปากปากคล้ำนะคะจากการดูบุหรี่ดูดูบุหรี่ก็แล้วแต่นะคะให้ใช้อะไรที่เป็นอย่างนี้เอาแล้วกันนะคะแต่อายไลเนอร์จีเซลนี่มันเลิศว่ะดูดิตาดำคมมากชนะเลิศชอบจังเลยอะอะไรที่มันโคงๆอย่างนี้เนี่ยและที่สำคัญคือแห้งเร็วนะคะแต่แห้งเร็วหมายความว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแห้งเร็วแต่ไม่เลอะเทอะอะ และเส้นเนี่ยคมคมแล้วบางคนเนี่ยเขาบอกใช้หกเดือนยังไม่หมดเลยนะคะหลายคนบอกว่าแห้งก่อนหมดนะคะ <laughs> ดังนั้นนะคะอย่าเปิดฝาทิ้งไว้ค่ะควรปิดฝาให้สนิทนะคะใช้ไปเลยค่ะ ห้าหก เดือนค่ะยาวๆค่ะเราจะได้สวยกันทุกวันนะคะแต่มันติดทนดีนะชอบจังเลยอ่ะอ่ะทาขอบปากไปก่อนนะคะ อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ลิปสติกสีนูดชมพูค่ะทาปากไปค่ะเราจะได้แบบว่าหวานๆซ้อนๆนิดนึงนะคะอืมทาทับไปเลยค่ะสีมันก็จะแบบว่าไล่สีผสมสวยนะอ่ะดู ขอปากเบิ่นๆนิดนึงนะเราจะเป็นหนังแขกอ่า <gasps> ตายแล้วสวยมาก <laughs> ใครชมชมตัวเองนะคะการที่เราจะมีความสุขกับความสวยเนี่ยบอกไว้เลยค่ะก่อนอื่นคุณต้องหัดชมตัวเองให้เป็นถ้าชมตัวเองไม่เป็นเนี่ยคุณคือคนไม่สวยนะคะจะต้องแบบว่าชมตัวเองให้เป็นค่ะเพราะอะไรกำลังใจเริ่มจากใครเริ่มจากตัวคุณเองนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ชมตัวเองว่าสวยเนี่ยมันจะไม่มีใครชมเลยเอ๊ะจะดีไหมเนี่ย <laughs> นะคะลองดูค่ะอาแต้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะสวยๆหวานๆหืมปังมากแม่ เอาละค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ไฮไลท์กันนิดนึงนะคะเพราะให้หน้าฉ่ำๆวาวๆ glow ๆนิดนึงให้แบบว่าโทนชมพูวาวๆนิดนึงอ่ะแต้มไปนะคะไม่ต้องไปถึงกกหูนะคะอ่ะเขียนคิ้วเขียนจมูกเขียนตาเขียนคางเบาๆฉ่ำๆแล้วเลิศไหมคะเลิศค่ะอ่าดูปังไหมแม่ปังมากค่ะอืมเลิศ เอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ Hair Shadow ค่ะอายไลเนอร์ตาคมตาชัดไปแล้วหนังหัวเราก็ต้องคมก็ต้องชัดเช่นเดียวกันค่ะบางทีเนี่ยถ้าหน้าผากไม่เป๊ะเนี่ยเราก็โป๊ะได้นะคะเรามาใช้ Hair Shadow ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะคลิปไหนไม่ได้ขายเนี่ยสรุปว่าไม่ใช่คลิป MadamPam นะคะเอาแต้มไปค่ะถ้าเกิดว่ามาเนี่ยคลิปไหนไม่ได้ขายแสดงว่ามาตัวปลอมค่ะดังนั้นนะคะเราแต้มไปเลยค่ะกันน้ำกันฝน กันลมกันแดดกันผัวด่าไหมไม่กันค่ะเพราะอะไรคะค่าส่งห้าสิบบาทเดี๋ยวผัวจับได้ค่ะพอทาโกหกผัวไงบอกว่ารอบที่แล้วซื้อมาร้อยเดียวแต่ตอนนี้เนี่ยราคามันอัพขึ้นไปแล้วนะคะก็ห้ามโกหกผัวนะคะถ้าโกหกผัวก็โกหกให้เนียนนิดนึงนะคะแต้มไปค่ะระหว่างรอผมดกนะคะแต่ที่สำคัญค่ะถ้าใครอยากจะตาคมตาสวยก็ต้อง G-Shell ค่ะอืม เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคสาวตาคมอารมณ์แบบว่าสาวแขกเป๊ะปังตาคมเวอร์นะคะแล้วใครที่อยากได้นี่เลยค่ะอายไลเนอร์ G-Cell ไปตามหากันดูนะคะว่าที่ไหนขายกันบ้างแต่ที่สำคัญเนี่ยเราบอกไว้เลยว่า MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ดูสิคะ MadamPam ตาคมได้คุณก็ตาคมได้ดูหน้าเดิมสิดูไม่ได้เลยอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรักทุกคนจริงๆค่ะราคาเบาๆแต่คุณก็สวยได้สวยทนน้ำทนเหงื่อ ติดทนทั้งวันสามวันสองคืนแน่นไปเลยค่ะเพราะอะไรคะเพราะ MadamPam ตาคมได้คุณก็ตาคมได้และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปตามหากันดูนะคะช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็ไปที่แฟนเพจ G-Shell นะคะ